ทำไมไม่มีเสียงเหรอ อุ้ย มีแล้วก็ได้ ซะดังเลย หูฉันจะแตก โอเค เกมมีชื่อว่า Epic Chef นะคะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับการที่เราเนี่ย จะต้องปลูกผัก ปลูกพืชผักอะไรอย่างนี้เองนะคะ แล้วก็เอามาทำอาหารขาย <laughs> มันยังเป็น demo อยู่นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าลองเลยแล้วกัน Eating is only way to increase set chef level เอาวะ การที่ level chef จะอัพได้ก็นั่นหมายถึงความว่าต้องกินเหรอ อะไรวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Welcome reach Ambrosia Lad คืออะไร Lad This is where we part way. What happened with the main part? If this is not matter I want to discuss with you. Goodbye. Just like that. See adventure ceremony อะไรอะ Hey, are you อ้าว เชี่ยเราเป็นคนที่ถูกทิ้ง And don't sneak onto our ship again. อ้าวเราไม่ได้เป็นคนของในเรือนี้เหรอ เชี่ยเราแอบขึ้นเรือเข้ามาแล้วเนี่ย Guess they are for it. แล้วยังไง นี่คือตัวละครเราเหรอ หน้าโคตรกาก ตัวละครเราหน้าแบบ หน้าโคตรกาก มีอะไรบ้าง ขอดูหน่อย แล้วนี่คืออะไรอะเชี่ยแพทอย่างกับแพทเล่น Minecraft กระโดดเข้ากลับได้ไหม
No.
ไม่ให้กลับด้วย มันไม่ให้มันกระโดดด้วยล่ะ เศร้าละพอเวลาชาโจสลัดเลย เฮ้ย
Stop right there, criminal scum!
Stop like that. Did you just อะไร disembark here? I thought of it. Oh, then I guess I have to ask you for your official permission. I don't have any. You are not getting through อะไรวะ unless you make it worth my while. This is conquer. โอเค new quest นะคะ เราต้องไปคุยกับกัปตันละ หมอนี่เหรอ I want to see that Captain busy man, but I could manage to persuade him to make an appointment. That's again, I don't have any single coin on me. Ah, well, can't blame a guy for trying. Something idea watchman behavior. โอ้แต่ว่า idea watchman behavior be talking to monitoring เมื่อไหร่พัดจะได้ทำฟาร์มวะข้ามแม่งเลยไง เลื่อนแล้วนะโอ้ยเรามาแอบดูด้วยว่ะ เชี่ยกัปตันหน้าอย่างคุ้น เราต้องไปที่ South Gate นะคะแล้ว South Gate มันอยู่ตรงไหนวะมันก็ต้องเข้าได้แค่ประตูเดียวดินี่คือเข้าได้แล้วหรือเปล่านี่คือ South Gate หรือเปล่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่ South Gate แล้วเราไปไหนได้วะ เอาล่ะ นี่เหมือนมีคนเสียงคนตีกันเลยมีคนตีกันจริงด้วยทุกคนร่วมวงด้วยเลย ขอต่อยด้วยได้หรือเปล่าพี่ทีมพลาดวู้ฮู้ มาคุยอะไรกันวะ ไม่อ่านแล้วเพราะว่านะถ้าเราเดินไปทุกประตูเดี๋ยวเราก็จะเจอเอง เชี่ยอะไรวะน่ะ This has no be taken to be the South Gate เฮ้ย อะไรอะ ไปทางนี้เหรอ Ring the bell เหรอ อุ้ย ตกใจ
What the fuck was that?
What the hell? May I help you? Holy crap.
Huh?
But you didn't ring the bell. You have to ring the bell, Mister This day for a reason. มันเราก็กดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เชี่ย นี่บ้านเราเหรอเนี่ย You gotta be kidding me. ฉันสามารถที่จะพาคุณกลับไปที่You mean this is the place I bought for my little saving I had left. But this is the best of my life. นี่มันโคตรดีเลยนี่มาอ้าวอันนี้ชอบอีก Wait, what? Oh my god, this is gigantic. โคตรจะใหญ่ เอาล่ะ เรากดแท็บเพื่อเปิด Inventory นะคะ แล้วก็นี่เหรอ อ๋อ เอามาถือเหรอ เอาใส่ shortcut ได้ด้วยนะคะ Go home มีน้องหมาด้วย มีน้องหมาตัวนั้น อันนี้คือวิ่งไวสุดแล้วนะ ไวสุดในชีวิตเราแล้ว อันนี้คืออะไรอะ เชี่ย มีกิโยตินด้วยทุกคนดูแน่มาแล้ว เชี่ยการเปิดประตูนี้ แล้วต้องมาค่อยๆเปิดด้วยนะ What the fuck โคตรจะมืดเลย เล่น light up มาทำให้มันสว่างกันดีกว่า use candle อ๋อ นี่ไง ติดไฟแล้วนะคะ มันเป็นภาพมิติเดียว ignite โอ้ นี่คือ kitchen นะคะ Boiler seem work. I will take a look a good store morning อ่ะฮะ ไม่น่ามีอะไรแล้วป่ะขึ้นไปดูข้างบนกัน ไอหมอ นั่นมันคือใคร
Oh, hi, Mark.
หาที่จุดไฟแบบไม่มีที่จุดไฟเลย อ๋อ นี่ไง แล้วทำไมเรามีไฟข้างบนแล้วมันติดไม่ได้หรอ Use candle อ๋อ นี่ไง โอเค เราติดไฟทั่วบ้านแล้วนะคะตอนนี้ Get some sleep อ๋อเขาให้เรานอนเลย ได้ครับ เรานอนเลยแล้วกัน เอาว่า
Good morning, motherfucker.
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ demo <laughs> เฮ้ยมานอนแก้ผ้าด้วยเหรอทำไมมาเหลือแต่กุงเกงอะ Not the most comfortable bed ever, but waking up in my own house priceless. There even some sort of bathroom I can go down to get dressed or make myself อ๋อโอเค ตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวนะคะ Change clothes ว่ะ เอาว่าแล้วเราจะใส่บ็อกเซอร์ เอาว่าโอเค แฟชั่นอีกแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปเช็คใน kitchen ต่อนะคะ Nothing เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราต้องออกไปเช็คข้างนอกดูนะคะ Investigate the ruckus ruckus คืออะไรอะทุกคน ruckus อ๋อ นี่เหรอ มันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้น If the house wasn't is bad enough condition to be with what the hell caused its mess? ดีค่ะมาตามจาก YouTube สวัสดีค่ะ อุ้ยใครอ่ะ
Ah, so feeling.
เฮ้ย
<laughs>
โกเลมเหรอ Are you owner of this land? เป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้หรือไม่ ใช่ คิดว่านะ อ้าว มันให้ไอเทมเรามาแล้วอ่ะ ได้ของมาปลูกผักแล้ว แบบงงๆ เขาบอกให้เรา plant the seed แล้วเราก็ได้ของมาแล้วด้วยนะ เราจะเอามันมาใน shortcut เรา
จริง
อ๋อ ถ้าเกิดเราหยิบเครื่องมือนี้มา มันก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆเลยนะคะ ว่าเราจะต้องปลูกอะไรตรงไหนบ้างนะ เริ่มจากหน้าบ้านก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วเราใส่ไปเลยได้ไหม อ๋อ ใส่ได้เลยค่ะทุกคน มันได้แค่ช่องลานน่ะดิ โบ๊ะ ปลูกเลยแล้วกัน แต่เดี๋ยวต้องปลูกอีกประมาณสัก4แปลงนะคะ4แปลง เฮ้ย นี่พัดทำเบี้ยวนี่หว่า ไม่เป็นไรนะ plant the seed เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ Tree standard เอาอ่ะ ตัดไม้เกิดขึ้นว่ะ การตัดไม้เกิดขึ้น นี่เหรอ ทำไมเสียงมันกากจังวะ เสียงตัดไม้โคตรจะกาก ว่าแล้วเขาให้พรแล้วหรือเปล่านะ ถึงดันไปเหมือน เขาอาจจะไม่ได้อยากเหมือนก็ได้นะทุกคน เออ เสียงเหมือนเคาะไม้เลย อะไรวะเนี่ย small storage เชี่ยไอหมอนี่มันเสกของให้เรารัวๆเลยวะอ๋อ เราสร้างกล่องไม้ได้ แล้วพัดหันฝั่งไหนวะเนี่ย เอ๊ะ แล้วมันวางยังไงอะ หรือว่ามันวางในบ้านวะ ไม่ใช่ อ๋อ ต้องใช้ไม้3อันพัดต้องไปต่อยตีไม้เพิ่ม พัดต้องวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาว่ะ storage นี่ไงไว้เก็บของได้นะคะ บิวแล้วไปบอกไอหมอนั่นก่อน เรียบร้อยติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วมันให้อะไรมาอีกแล้ว sawmill sawmill เอามาทำอะไร sawmill ต้องใช้ไม้6อัน โอเค ไปตัดไม้เพิ่ม นึกว่าเล่น Minecraft อยู่ ต้องวางไม่ไกลจากพื้นที่มาก เพราะไม่รู้ว่าย้ายได้หรือเปล่า งั้นเอาไว้แถวนี้ละกัน โหใหญ่ โอเค สร้างแล้วครับ นี่บ้านเราจริงหรือเปล่าวะ หรือบ้านในหมอนี่ แล้วเรามาเป็นลูกกระจอกมันวะ ดูทรงละ Excellent job user Check the status of the shop โอเค เราต้องไปเช็คนะคะว่า อุ้ยโตแล้วนี่ หันมาทีเดียวโตเลย what the fuck Harvest เก็บมาเหรอ อ๋อ เก็บมา อ๋อ โตแล้ว แล้วมันจะโตได้อีก 11 ครั้ง อย่างนี้นี่เอง Ability test protocol delivering basic food processing walkthrough cooking trip นี่ไง เอาว่ะ ได้ของทำกับข้าวมาแล้วนะคะ Learn how to cook โอเค เข้าบ้านกันนะ ทำกับข้าวกันดีกว่า ตุ้งตุ้งตุ้ง Very well, let's try my new kitchen. I leave the cookbook over there in case I need to take a good look at it. ก็คือตรงนี้เหรอ Basic require three ingredient 3อย่างเหรอ อ๋อ you will see Virgo Spirit แล้วอะไรอ่ะ Sophistication เหรอ Flavor are released from each ingredient อ่ะฮะ Higher level ingredient have more อันนี้ อันนี้ and อันนี้ point Be careful to not leave ingredient sitting too long อ๋อ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เชี่ย ทำยังไงวะเนี่ย Score point Property plan เอ๊ะ Ingredient release combine Virgo Spirit when cook each ingredient อ่าฮะ อ๋ออันนี้ทำให้ไม่ไหม้นะคะ แล้วเราก็ต้องใส่ไปอีก2อัน เมื่อกี้เราใส่มะเขือไปแล้วใส่อันนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้ Great work เอาว่ะ เฮ้ย ได้แล้ว Tomato Souffle and Cheesy Skin with Orange Root Soup ว่ะ เอาว่าสำเร็จ Learn how to cook แล้วดูถือจานดิ ดูน้องถือจาน <laughs> ถือไปไหนอะน้องดู happy จัง น้องดู happy ฝุดๆไปเอาไปให้หมอนั่นกัน เอาว่ะ scanning ว่ะ quest ต่อมาเขาบอกให้เรากินที่โต๊ะเหรอ Inside then and report back to golem โอเค เราต้องกลับไปกินในบ้านนะคะ I need to require this โอเคงั้นเราก็ต้องถือแล้วเราต้องถือมากินอย่างนี้ เอาว่า modify the multiple with the matching flavor value this score this value add chef level อ๋อ chef คือถ้าเกิดเราทำอาหารอร่อยขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะ เอาบอกตอนนี้เรา chef level 2นะทุกคนเห็นหรือเปล่า eat แล้วกลับไปหา golem ก่อน ก่อนทำขายก็ต้องทำกินเองอะเด Learn about synergy Eat your veggie คืออะไรอะอ๋อ ต้องดูเมนูอื่นต่อเหรอ อันนี้แปลว่าอะไรอะ synergy synergy Z เนี่ย เราต้องทำกับข้าวเหรอ ทำใหม่แล้วก็อันนี้ใหม่เหรอ Synergy occur certain ingredient are matched with one another They are three way activate Let's start with carrot อ๋อ นี่ไงมันกำลังสอนเราอยู่ Start with carrot อ๋อ กดอ่ะฮะ Ingredient to have property are display we have to pan add to pan carrot property are land อ่ะฮะ อุ้ย The อะไรอะ synergy had activated to the disc score Let's have a look to the next active อ๋อ ความเข้ากันเหรอคะ แล้วเขาก็ให้เราใส่ tomato เข้าไป อ๋อ ถ้ามันเข้ากันมันจะปุ๊อย่างนี้เหรอ แล้วไงต่ออะอ๋อ นี่มันปุ๊ด้วย แสดงว่าเหมือนมันอารมณ์เหมือนมันติดคลีอะไรอย่างงี้ป่ะทำอาหารแล้วติดคลีเหรอคะทุกคน ได้15นาทีเต็มได้15แต้มเต็มแล้ว แครอทเหมือนเดิมนี่ Report back to Golem โอเค เอาไปให้น้องโกเลมดูว่ามันอร่อยขึ้นแล้ว ตอนถือจานนี่คือเดินช้าด้วยนะ อ๋อ potato มันเอามาทำเป็นเฟรนช์ฟรายนี่หว่าดูดิ New item แล้วนี่คือเราต้องกินไหมเฮ้ย quest เขาให้เรา main quest เราต้องกลับไปในเมืองด้วยว่ะ เก็บเห็ดได้ไหมเนี่ย เอาเห็ดไปทำกับข้าว เฮ้ยเก็บเห็ดได้เฉย เก็บเลยแล้วกัน เอาไว้ทำกับข้าว แวะเลยแล้วกัน มันไม่มีเพลงระหว่างทางเลยเหรอวะเหงาจัด ไม่มีเพลงแบบว่าเหมือน Story of Season หน่อยเหรอวะ อันนี้คืออะไรอะเก็บได้ปะเฮ้ย Mystery Egg Show egg to spec Spec คือใคร Spec คือคนข้างใน แล้วคนนี้คือใคร Mystery Night Mysterious Night By the magic of that place to enter the city you must prove your purity. I challenge you to go a duel. เชี่ย ไม่นะ มันจะท้า มันจะโชบุดะ
Let's battle!
โซมาปะเนี่ย เชี่ยผ่านไปไม่ได้เพราะว่าพัดต้องสู้กับไอหมอนี่จะต้อง defeat the knight. I need to defeat the knight. I want to able to get into the town. สู้ได้เลยหรือเปล่า Are you ready? สู้เลย เชี่ยโซมาสัสโอเค this definitely is show isn't how I was expect to spend the day. Shh. Pay attention now. The judge will determine the condition for the battle. เชี่ยเราทำได้ไหมดูดูดูหน้าเราโคตรกากอะไรอ่ะ What was that? What was that just now? I just Alright, then do it. โอเค เราทำได้ ไปเลย เราต้อง add ingredient อ๋อ มันต้องทำให้มันปูด้วยทุกคน ต้องทำให้มันปูขึ้นมาด้วย แล้วทำไมมันไปติดข้างบนตรงนั้นวะ แต่มันไม่มีแสงขึ้นให้อะดิโหเราทำไม่เต็มแน่เลย เราใส่วัตถุดิบผิด จริงๆ มันต้องเริ่มด้วยแครอทก่อนป่ะไปลุย เสิร์ฟแม่งเลย ตืดตืด เอาอ่ะเชี่ยโคตรโซมะ เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว time This the hell is it that doing? He's determining อะไรวะ determining which dish to taste first. His decision is based on the aroma and how he and that he decide on what aroma he like the most. Well, he will taste the dish with the highest aroma score first. เอาว่ะ โอเค อ๋อ กินอันที่กลิ่นหอมก่อนใช่ไหมอ๋อ มันชิมแล้วอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย เชี่ยได้50 Bloody hell, what did I just witness? That was the อะไร dish section. The judge had first taken a look and the ingredient in the dish. ไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยวก็ได้รู้วันหลัง อยากรู้ว่ามันกินของเราเป็นไงบ้าง ดูหน้าเราดิ เอาว่ะ เปิดมาที่50อ้าวกูชนะแล้วดิ เราโกงกว่า แค่คะแนนเราก็นำแล้ว เอาว่ะโคตรจะโซมะ น้ำตาไหลเลย เอาว่ะ victory ว่ะยังไง เชี่ยเราแม่งโคตรโหดสัส Well เราผ่านไปได้แล้วนะคะ What choice do I have? It's everything I own. I see, but just in case, have this. เอาว่ะไอหมอนี่มันให้ค้อนเรามาแล้วว่ะโอเค มันให้ค้อนเรามาแล้วมันก็จากไปนะ เอาว่ะ
เลื่อนแล้วนะ
อันนี้ต้องเอาไข่มาให้มันปะเดี๋ยวนะเราต้องเอาไข่ให้มันหนีให้หมอนี่อ่ะ Hey Spec, I found this egg at village. Well, I can tell it look like อะไรอะ Ominous เหรอ Ominous and we should โอเคเรา show egg อ๋อเราต้องเอาไปเราเอาไข่ไปให้ด็อกเตอร์อีกทีหนึ่งนะคะ เราไปไหนก่อนดีวะ เอาไข่ไปให้ด็อกเตอร์ก่อนแล้วกันถ้างั้น หมอนี่เหรอ โอคูเปอร์อุ้ย คุณตาคุณยายนี่นะ Hi, I'm Setter, new neighbor to the villa. I heard you were doctor of some kind with advanced knowledge of flora and อะไร fauna. You heard wrong, I'm afraid. ฉันคิดว่านายคิดผิดแล้วล่ะ Have I? อย่างนั้นเหรอ Yes, because we still are doctor. เพราะว่าเราสองคนเลยแหละที่เป็นด็อกเตอร์น่ะ Once a doctor always a doctor, right dear? Indeed. Then maybe you can tell me about this strange egg. นายก็น่าจะบอกได้เกี่ยวกับไข่ประหลาดนี้นะคะ ที่เราเจอมานะ Also known as the Mr. Ant Telepostrich had to come up with a lot of names on that trip. สรุปมันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันยื้อจัง งั้นไปฝั่งนี้ต่อปะ Find the local carpenter เพราะว่าเราจะไปซื้อเตียงนะคะทุกคน แต่น่าจะซื้อไม่ได้นะ เราไม่มีตังค์อ่ะ Hello? Yes, I'm right here. ฉันอยู่นี่ Are you the carpenter? เป็นช่างไม้หรือเปล่า I am a humble carpenter. Yes. ใช่ ฉันเอง I like to buy some furniture for my new farm. จะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าฟาร์มใหม่ครับ เพิ่งจะย้ายมาที่นี่ นายเป็นลูกค้าอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คิดว่าฉันใช่อะนะ Then this is a truly day of salvation for you. อะอะไรนะ Because you found a Jesus.
What? What the fuck?
เชี่ย And Jesus will save your money. พระเจ้าจะเก็บตังเรานะคะ Let them begin. I'll be right. อ่านผิด Thanks for playing wishlist now. อ้าว yeah, wait, what? ไม่นะ เขาไม่ให้เราเล่นแล้วเขา thank you แล้วอ่ะยังไงใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถที่จะกดอะไรนะ wish list ใช่ไหม wish list ไว้ได้นะคะ ชื่อเกมว่า Epic Chef นั่นเอง เอาล่ะ ซึ่งงี้วะ